ก็มาหลายท่านศิษย์เก่าน้อง
ในพิธีฝ่ายบริหารองค์กรภาคีเครือข่าย คณะครู
เข้าสู่พิธีการกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา
ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
กดนานแล้วแต่พระกรุณาที่คุณพระเกียรติยศปรากฏยังเป็นที่เคารพสักการะบูชา บัดนี้บรรณาการตามอย่างล้านนาประเทศเขตนครเชียงใหม่ จะกระทำการใด ก็ขอให้สมราชสักการะสักการด้วยเคารพนอบนบและบูชา องค์พระมหากษัตริย์พระผู้พระราชทานนามพลโตเตวสังขาโยดุลาเตพยดาตนพระเจ้าขอโปรดรับฟังวัจนังกำแห่งข้าพเจ้าแล้วขอสัจเจิญเสด็จมาดูกลาเตพยดาเจ้าพระมหากษัตริย์ข้าอัญเจิญดวงพระวิญญาณเจ้าหลวงธรรมลังกาพระเจ้าจ้าเทิดพระบารมี แห่งบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าพร ท่านได้ประพันธ์ บทประพันธ์ไว้หลายประการมงคลยิ่ง ท่านนั้นสนองงานในเบื้องพระยุคลบาทสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ก็ได้ประดิษฐ์จากคณะนักเรียนของ
ขอเรียนเชิญชุดต่อไปนะครับในชุดนี้มีจำนวน
เรียนเชิญท่านอภิชาติกลั่นบิดา ขอเรียนเชิญท่านวิทยา
ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
การศึกษา ภาคีเครือข่าย และนักเรียนโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในงานครบรอบ 117 ปี แห่งการพระราชทานนามโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยในวันนี้ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจัดตั้งขึ้นด้วยพระบรมราโชบาย ขยายการศึกษาออกสู่หัวเมือง ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือกำเนิดเรียนรัฐบาลตัวอย่างประจำมณฑลพายัพ ตั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2448
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสมณฑลพายัพ ทรงนำรูปแบบการศึกษาของชาติตะวันตกมายังหัวเมืองเหนือ ทั้งนี้ด้วยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะจัดการศึกษา ให้ประชาชนในท้องถิ่นได้มีโอกาสเรียนหนังสือภาระสำคัญแก่ สมเด็จพระมหากษัตริยราชเจ้า และพระบรมวงศานุวงศ์แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยพระราชกรณียกิจที่ทรงคุณอเนกอนันต์ต่อโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ซึ่งมาจากพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 องค์พระผู้พระราชทานนามโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ปวงข้าพระพุทธ